ผู้ฟังเอ๋ยสวัสดีปีนี้สามัคคีกันไหม
ไม่ค่ะอ๋อโอเคค่ะ ไม่ไม่
โอ้ยคุณแม่ประเทศไทยสุมือนี้ เจริญแล้วอีพ่อตา
เนี่ยนี่ละก่อนแท้เลยล่ะนี่
มากะหอนเฮาฮ้องไก่กะเอิกกะเลอขัน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันบ่คือหลังต่างเฮาสมัยนี้
เฮ้อ
ตกมาในปีนี้เสียงแซวแซวคนกะสาง โอ้ยคุณแม่ประจำบ้านหนองสาเด้อหมอลำคณะนี้หากดังโป่งทรงกระจาย
ขอบคุณค่ะ
ต่อบ้านกงนอสงทายอำเภอซื่อหนองเรือขึ้นจังหวัดขอคอ
ห้าร้อยด้วยค่ะโอ้ขอบคุณกำลังใจค่ะขอบคุณกำลังใจห้าร้อยค่ะ
แก่นนครนครใหม่
นี่แน่
ท่านสนใจให้ไปเยี่ยม ถามเอาสิรู้ที่ หนทางแยกมันมีหลักกิโลนอบอกไว้อยู่สองข้าง
ระวังค่ะ
ระหว่างทา ง สามสิบหกอยู่ข้างทางหนึ่งสามสิบเจ็ด
อืม
เวียดไปเลยบ้านหนองสา ขันผากลาง ถนน บ้าน มัน
สุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
มันมันเจียงบ่ได้คือสมัยตะกี้ได้ล่ะเอ้ยเสียงมันมันมีแต่สิแหบแหม
ที่อย่างน้อยผู้ใดว่าอยากฟังเพลงอย่างอยากฟังก่อนไหนล่ะ ได้ละ โอนให้ห้าร้อยแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจค่ะขอบคุณมาลัยออนไลน์นะคะ ป้าดมาหากินง่ายแต่เฮาไม่ได้ <laughs> เด็กสงัดเงียบนิ่งเอา <laughs> ก่อนยังก่อน ไปแล้ว
นี่สงัด
เด็กสงัดเงียบนิ่งเอิ้นว่ายามวิกาล ยามคนหลับคนนอน พักผ่อนเอาเพียงไว้ แต่หมอลำใจเกินร้อยออกมาลำขากอมเอาความสุขมอบให้ลุงป้ายา อา เห็นศรัทธาพี่น้อง สุดยอด ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลุงเลยวะบางเลยวะเห็นศรัทธาพี่น้อง
ไอ้บ่มีอยู่ได้
เอาข่อยจังไหนจังลงหลงก่อนล่ำบอกไหมพี่น้องผู้ใดว่าล่ำมาหันบอกไหม เห็นศรัทธาพี่น้องพายซุ่มจนพุ่มขีจากแฟนๆหรือมวลมิตรเอาอุ้ยไปกวนสมัยอันสมัยเป็นเจ้าว่า